เรื่องราวของคู่รักหัวขโมยสุดแสบที่เจ้าหน้าที่ FBI ต้องการตัว แต่ตามจับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้สักทีลอยเจ้าหน้าที่ FBI ได้วางแผนใช้เพชรเม็ดสุดท้ายที่น้ำงามที่สุดในโลกมาหลอกล่อให้พวกเขาลงมืออีกครั้ง เพื่อที่ลอยจะจับพวกเขาให้ได้คาหนังคาเขา และเรื่องราวของการหักเหลี่ยมเฉือนคม ระหว่างสองฝ่ายก็ได้เริ่มขึ้นในหนังเรื่องพยัคฆ์โคตรเพชรจากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาซัมบาลาฮากัน จอห์นมีโปร YouTube Premium ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ ราคาสุดพิเศษเพียง 69 บาทเท่านั้น สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ใช้พรีเมียมแล้วมันดียังไง ทุกคนจะสามารถดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น ฟังเพลงไม่มีสะดุด ล็อกหน้าจอก็ยังสามารถฟังจอห์นฮับได้ แถมฟรี YouTube Music ให้ทุกท่านฟังเพลงลื่นๆ ไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สามารถสมัครได้ ติดโปรเก่าสามารถย้ายได้เลยทันทีครับ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการจะสมัคร แอดไลน์มาที่ @pmyt24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code ได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับจอห์นนะครับผม เริ่มเรื่องมาลอยกับทีม FBI กำลังคุ้มกันเพชรมูลค่ามหาศาลไปที่พิพิธภัณฑ์โดยความที่ลอยรู้ว่าแม็กกับโลลาต้องหาทางมาขโมยมันไปแน่นอน เขาจึงสั่งให้อีกทีมคอยจับตาดูแม็กที่กำลังชมการแข่งขันบาสเอาไว้ ในขณะที่รถทีมของลอยจอดติดไฟแดงอยู่นั้น โลลาก็แต่งตัวเป็นคนไร้บ้าน เดินเข้ามาเช็ดกระจกคันที่ลอยนั่งอยู่ ซึ่งลอยก็ให้แบงค์ขาด1 ดอลลาร์เป็นทิปเพื่อที่จะไล่ให้ไปไกลๆจากรถ จากนั้นโลลาก็เช็ดกระจกอีกครั้งทำให้เธอแฮกเข้าระบบควบคุมรถได้สำเร็จทางด้านของแม็กก็ได้อาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังมองไปทางอื่นหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็วิ่งวุ่นตามหาตัวแม็กพอไปถึงพิพิธภัณฑ์เจ้าหน้าที่ก็ลงจากรถและลอยเป็นคนสุดท้ายที่กำลังจะลงมาจากรถ แต่ทว่าตอนนี้แม็กได้ทำการล็อกประตูขังลอยกับกระเป๋าเพชรไว้ในรถ และรถก็ถูกแม็กบังคับจากระยะไกลมุ่งหน้าไปที่หน้าโกดังแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นก็มีรถอีกคันขับเข้ามาดันรถของลอยเข้าไปที่โกดัง ส่วนแม็กกับโลลาก็มาเจอกันที่ในโกดัง ทั้งสองเปลี่ยนเสื้อผ้าและจูบกันอย่างดูดดื่ม จากนั้นลอยก็ถูกลมยาสลบภายในรถ โดยความที่ลอยรู้ตัวว่าจะต้องสลบแน่นอน เขาจึงยิงปืนผ่านช่องแอร์ทำให้แม็กโดนกระสุนยิงทะลุเข้าที่หัวไหล่ จากนั้นโลล่ากับแม็กก็ขโมยเพชรในกระเป๋าก่อนที่จะหนีไป ทางด้านเจ้าหน้าที่ FBI ก็ตามมาเจอกับลอย ซึ่งลอยตอนนี้ก็นอนสลบเหมือดหมดสภาพ พอเปิดกระเป๋าออกมา ก็เจอแต่แบงค์ดอลลาร์ขาดๆที่ลอยเคยให้กับโลล่าเป็นทิปค่าเช็ดกระจก เหตุการณ์นี้ก็สร้างความอับอายและคับแค้นใจให้กับลอยมากๆ จนเขาปฏิญาณกับตัวเองว่าชาตินี้จะต้องจับสองคนนี้ให้ได้ หลังจากขโมยเพชรได้สำเร็จแม็กกับโลล่าก็ตัดสินใจวางมือ แล้วย้ายกันไปอยู่ที่เมืองหนึ่งในเกาะเล็กๆ ที่มีผู้คนน่ารัก และเกาะแห่งนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว แม็กกับโลลาพยายามพบปะเจอเพื่อนใหม่ๆ เพราะพวกเขาหวังว่าจะค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอ แต่ก็ดูเหมือนว่าการนั่งกินข้าวกับเพื่อนใหม่นั้นเป็นอะไรที่น่าเบื่อ มากๆทั้งสองก็มักจะแอบจิกเครื่องประดับหรือกระเป๋าตังค์ของเพื่อนใหม่นักท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำซึ่งพวกเขาก็ทำเป็นงานอดิเรกแก้เบื่อเท่านั้นทางด้านของลอยก็มาถึงบ้านของแม็กกับโลล่าเขาไม่รอช้างัดบ้านเข้าไปทันทีหลังจากสำรวจและติดเครื่องดักฟังจนทั่วบ้านลอยก็มานั่งดื่มวิสกี้กินช็อกโกแลตเพื่อรอเจอแม็กพอแม็กกลับมาถึงเขาก็เห็นแล้วว่าบ้านถูกงัดแม็กจึงหยิบปืนจากที่ซ่อนมาไว้เพื่อป้องกันตัวและแล้วทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันจากนั้นลอยก็บอกว่าที่เขามาก็เพื่อจะเอาข่าวเกี่ยวกับเพชรเม็ดสุดท้ายที่จะจัดแสดงอยู่บนเรือสำราญซึ่งเรือลำนี้จะมาเทียบท่าอยู่ที่เกาะนี้เป็นเวลา1อาทิตย์ซึ่งแม็กก็พอจะรู้ว่าลอยต้องการล่อจับเขาแต่แม็กก็ไม่หลงกลและไล่ลอยออกไปพร้อมกับบอกว่าเขาวางมือแล้วก่อนที่ลอยจะไปเขาก็ได้ขอยืมหนังไปดูด้วยหนึ่งเรื่องพอโลล่ากลับมาจากตีเทนนิสแม็กก็มาดักเจอเธอที่หน้าบ้านเพื่อบอกว่าลอยมาที่นี่และติดเครื่องดักฟังไว้เต็มบ้านในตอนนี้โลล่ารู้แล้วว่าถ้าเธอจะพูดอะไรในบ้านจะต้องระวังอย่างมากพอเข้าไปในบ้านโลล่าก็ต้องตกใจเพราะข้าวของกระจัดกระจายนั่นเป็นเพราะแม็กพยายามค้นหาเครื่องดักฟังโลล่านึกได้ก็เลยไปเช็คดูกล้องถ่ายรูปและก็พบว่าหัวกระสุนที่ลอยยิงใส่แม็กครั้งก่อนนั้นได้หายไปซึ่งโลล่าก็ยอมรับว่าที่เธอเก็บหัวกระสุนนั้นไว้ก็เพื่อเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเกือบเสียแม็กไปซึ่งนั่นทำให้แม็กเซ็งมากเพราะว่านั่นจะเป็นหลักฐานใช้มัดตัวแม็กได้เป็นอย่างดีโลล่าก็เลยอาสาจะเป็นคนเอาหัวกระสุนมาคืนเองในขณะที่ลอยนอนอยู่พนักงานก็มาเคาะประตูแจ้งว่าทางโรงแรมได้อัปเกรดฟรีไปห้องสวีทและฟรีค่าอาหารเช้าซึ่งลอยก็ไม่ปฏิเสธใดๆแต่ลอยก็พอจะเดาได้ว่าเป็นฝีมือของแม็กแน่นอนที่พยายามจะติดสินบนเขาลอยจึงโทรไปต่อว่าแม็กแม็กก็บอกแค่ว่าเขาแค่หวังดีอยากจะให้ลอยได้มีโอกาสใช้ชีวิตสุขสบายบ้างทันใดนั้นเป็ดน้อยเดลิเวอรี่ก็มาถึงห้องของลอยแม็กก็อวยพรผ่านโทรศัพท์ว่าขอให้ลอยมีความสุขมากๆซึ่งลอยก็ไม่รอช้าดื้อดื้อดื้อดึมกับเป็ดน้อยทันทีหนึ่งในเป็ดน้อยเดลิเวอรี่ก็ได้มากระซิบบอกโลล่าว่าลอยเก็บหัวกระสุนไว้ในกล่องสีดำพร้อมกับยื่นหัวกระสุนนั้นให้กับโลล่าทันใดนั้นลอยก็ได้เข้ามาทักทายโลล่ากับแม็กที่กำลังดินเนอร์กันอยู่ซึ่งทั้งสองก็รู้สึกเบื่อขี้หน้าลอยมากๆที่คอยตามตอแยพวกเขาไม่เลิกว่าแล้วแม็กก็คิดแผนเด็ดได้เพราะเห็นว่าโซฟีตำรวจสาวสวยมาลงพื้นที่แถวนี้แม็กก็เลยบอกให้โลล่าพาลอยออกไปเต้นรำส่วนเขาก็ไปบอกกับโซฟีว่าลอยแอบพกปืนเข้ามาในงานซึ่งนั่นก็ทำให้ลอยถูกจับลากไปที่โรงพักส่วนโลล่ากับแม็กก็เยาะเย้ยลอยก่อนจะหลบหนีกลับบ้านไปหลังจากโซฟีตรวจสอบแล้วว่าลอยเป็นเจ้าหน้าที่ FBI จริงๆทันใดนั้นซาคาเรียสสามีเก่าของโซฟีที่เป็นตำรวจเหมือนกันก็เข้ามาต่อว่าที่เธอทำกิริยาไม่ดีกับลูกน้องของเฮนรี่เจ้าพ่อมหาเศรษฐีที่เพิ่งย้ายมาอยู่เกาะแห่งนี้ได้ไม่นานโดยความที่โซฟีไม่ค่อยถูกกับสามีเก่าเธอก็เลยแกล้งชวนลอยไปเดทต่อหน้าต่อตาเขาทำเอาซาคาเรียสแอบหึงไม่น้อยทางด้านของแม็กกับโลล่าก็กลับมาที่บ้านแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันแมตช์นี้เป็ดน้อยจอมสนขย้ำไส้เดือนพยองเดชท่ามกลางแสงจันทร์อย่างดุเดือดส่วนลอยกับโซ ฟีก็มาทานดินเนอร์ด้วยกันทั้งสองได้ตกลงเป็นคู่หูกันเพื่อที่จะช่วยกันจับแม็กกับโลลาแต่มีข้อแม้ว่าถ้างานนี้ทำสำเร็จโซฟีจะต้องมีเอี่ยวในการได้รับความดีความชอบด้วยซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ท้าทายทั้งสองมากๆเพราะว่าแม็กกับโลลาไม่ใช่หัวขโมยธรรมดาพวกเขาเดินบัญชีเสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างไร้ที่ติไม่มีอะไรที่จะสามารถเอาผิดทั้งคู่ได้เลยเช้าวันต่อมาแม็กก็ต้องตกใจเพราะเจอโลล่ากำลังตัดไม้เองซึ่งโลล่ามีกิจกรรมทำแน่นเอียดทั้งวันแตกต่างกับแม็กที่เขาไม่รู้ว่าจะหางานอดิเรกอะไรทำดีเพราะทุกอย่างดูจะน่าเบื่อไปสำหรับเขาแต่พอแม็กคิดไปคิดมาก็มีอยู่อย่างเดียวที่เขาชอบนั่นก็คือเพชรเม็ดที่อยู่บนเรือว่าแล้วแม็กก็เลยแวะไปชื่นชมสักหน่อยซึ่งการที่แม็กไปที่นั่นก็เป็นจุดสนใจให้เฮนรี่และลอยลอยก็เดินเข้ามาแซวซึ่งแม็กก็ตอบกลับนิ่งๆว่าแค่มาเชยชมเฉยๆทางด้านของโลล่าเองก็แอบมาดูเพชรเช่นกันพอแม็กออกมาจากเรือลูกน้องของเฮนรี่ก็ได้เข้ามาทักทายและชวนแม็กไปหาเจ้านายอยู่ที่บ้านเพื่อจะคุยเรื่องที่จะชวนมาเป็นหุ้นส่วนโดยขอให้แม็กไปขโมยเพชรและเอาเงินมาพัฒนาเกาะแห่งนี้เฮนรี่สัญญาว่าจะช่วยเหลือแม็กทุกอย่างตามที่แม็กต้องการแต่แม็กก็ปฏิเสธไปว่าไม่ทำในกลางดึกโลล่าตื่นมาไม่เจอแม็กอยู่ข้างๆเพราะแม็กนอนไม่หลับเขาก็เลยออกมานอนชมดาวอยู่หน้าบ้านซึ่งโลล่าก็เปิดใจเรื่องเพชรเม็ดที่3ว่ามันสวยจริงๆแต่เราสองคนต้องวางมือจริงๆมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนคนทั่วไปนั่นก็ทำให้แม็กตัดสินใจโทรหาลอยเพื่อบอกแผนการทั้งหมดว่าเขาจะขโมยเพชรเม็ดนั้นมายังไงและทิ้งท้ายก่อนวางสายว่าตอนนี้ลอยรู้แผนการแล้วต่อจากนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะขโมยเพชรมาได้แล้วซึ่งลอยก็ฟังด้วยความงงๆวันต่อมาโลลาก็ตื่นมาทำอาหารแต่เช้าเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนคนปกติทั่วไปทันใดนั้นลอยก็โทรมานัดเจอคุยกันต่อหน้ากับแม็กเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องที่แม็กพูดเมื่อคืนเพราะลอยเชื่อว่าแม็กพยายามปั่นหัวเขาอยู่ทั้งสองล่องเรือยอชต์ออกไปตกปลาด้วยกันพูดคุยเข้าขากันดีราวกับว่าเป็นเพื่อนรักกันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าทั้งสองถูกทางสหรัฐแอบตามสะกดรอยอยู่ลอยก็ได้แซวรอยแผลที่หัวไหล่ของแม็กซึ่งแม็กก็ไม่ยอมรับว่าเขาถูกลอยยิงและบอกว่าแผลนี้มันได้มาจากอุบัติเหตุอย่างอื่นด้วยความที่แดดร้อนทั้งสองก็ผลัดกันทาครีมกันแดดให้กันและกันซึ่งมองผิวเผินพวกเขาก็ดูเหมือนคู่รักกันจากนั้นทั้งสองก็พากันขึ้นฝั่งโดยมีสองสาวมารอรับและนั่นก็ทำให้โซฟีกับโลลาได้มีโอกาสได้คุยกันทั้งสองรู้สึกถูกชะตากันและกันในคืนนี้ลอยก็แช่อ่างไปด้วยแอบฟังแม็กกับโลล่าคุยกันไปด้วยซึ่งการคุยกันของทั้งสองนั้นก็เผ็ดร้อนเป็นอย่างมากโลล่าก็บอกว่าเธอมีเซอร์ไพรส์ให้แม็กโดยจะพาผู้หญิงอีกคนมาร่วมวงซัมบาลาฮาเป็นหมู่คณะกับเขาซึ่งลอยที่รอฟังอย่างใจจดใจจ่อว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครแม็กกับโลล่าก็เลยเฉลยว่าเป็นแม่ของลอยนั่นเองพวกเขาหัวเราะเยาะลอยทำเอาลอยที่กำลังแอบฟังอยู่ถึงกับสะดุ้งเพราะเขากำลังฟังเคลิ้มๆอารมณ์ก็กำลังจะมา จากนั้นแม็กก็จัดการทำลายเครื่องดักฟังทิ้งในกลางดึกแม็กก็ได้แอบปลอมเข้าไปเป็นช่างบนเรือเพื่อที่จะขโมยแปลนเรือซึ่งในตอนนี้ลอยกับโซฟีก็ซุ่มดูสถานการณ์ที่เรือเช่นกันพอผู้ช่วยกัปตันรายงานเรือถูกบุกรุกลอยก็ได้ยินเขาก็รีบออกไปตามหาแม็กทันทีในขณะที่ตำรวจทั้งเมืองวิ่งวุ่นตามหาคนที่เข้ามาบุกรุกบนเรือแม็กก็รีบกลับออกมานอนแช่อ่างอย่างสบายใจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่โลล่าก็รู้ดีว่านี่คือฝีมือของแม็กเธอพยายามคาดคั้นเอาความจริงจากแม็กแต่แม็กก็ปฏิเสธโลล่าย้ำขอให้แม็กรักษาสัญญาเรื่องที่จะวางมือจากนั้นทั้งสองก็ดื้อดื้อดึมกันอย่างเร่าร้อนวันต่อมาแม็กก็ได้ขับรถไปหาเฮนรี่ที่บ้านเขาได้เอาแปลนเรือให้กับเฮนรี่พร้อมกับบอกแผนการอย่างละเอียดให้เฮนรี่ได้ไปลงมือทำเองจากนั้นแม็กก็ขับรถเดินทางกลับบ้านแต่ทว่าเขาสังเกตเห็นว่าลอยแอบตามเขามาแม็กก็เลยจอดรถเดินฝ่าฝูงขบวนแห่แล้วเขาก็จ้างให้หนึ่งในนักดนตรีแกล้งทำเครื่องดนตรีฟาดหัวของลอยเมื่อแม็กหนีไปได้ก็ได้โทรมาเยาะเย้ยลอยลอยก็ได้โทรตามให้โซฟีมาช่วยทำแผลให้กับเขาทั้งสองก็เกิด spark กันหลังจากจูบกันอย่างดุดดื่มพวกเขาก็ไปต่อกันที่ห้องทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันโดยความที่มีคนโทรไปตามโซฟีมาทำงานกระทันหันลอยจึงขอเวลา2 นาทีเพื่อที่จะจบเกมนี้ดีนะไม่ขอเบิ้ลเหมือนในข่าวในคืนนี้บาร์เทนเดอร์ที่บาร์ก็ได้โทรมาบอกแม็กว่าตอนนี้ลอยเมามากและกำลังตะโกนด่าแม็กอยู่แม็กจึงมาพาลอยกลับไปส่งโรงแรมจากนั้นแม็กก็ได้กลับไปเตรียมอะไรบางอย่างที่ริมหาดจนเสร็จพอกลับมาที่บ้านก็พบว่าโลล่าโกรธเขามากเพราะแม็กลืมว่านัดเธอดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันทำให้แม็กต้องไปขอนอนกับลอยเช้าวันต่อมาหัวหน้าของลอยก็ได้มาปลุกลอยแต่เช้าเพื่อยืนยันต่อหน้าโซฟีและซาคาเรียสว่าลอยนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ FBI จริงแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างพักงานลอยพยายามจะแก้ต่างว่าเขามาทำงานตามจับแม็กหัวหน้าก็เลยเอารูปถ่ายที่แอบถ่ายแม็กกับลอยกำลังพอดรักกันอยู่บนเรือยอชต์ทำเอาลอยถึงกับพูดอะไรไม่ออกเพราะตอนนี้ทั้งสองก็นอนเปลือยอยู่บนเตียงเดียวกันซึ่งโซฟีเองก็รู้สึกโกรธลอยมากที่เขาหลอกเธอในตอนนี้ทั้งลอยและแม็กนั้นต่างคนต่างเศร้าทำให้ทั้งสองตัดสินใจร่วมมือกันเดินหน้าง้อสาวๆโดยการให้ลอยไปแก้ต่างให้กับโลล่าส่วนแม็กไปช่วยพูดกับโซฟีให้ซึ่งโซฟีก็ยื่นหนึ่งข้อเสนอมาว่าเธอจะยกโทษให้แต่ต้องหลังจากเรือแสดงเครื่องเพชรนั้นไปก่อนซึ่งเหลือเวลาอีกแค่24 ชั่วโมงเท่านั้นแม็กก็ตอบตกลงและเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงชวนทุกคนไปดำน้ำด้วยกันพอดำน้ำไปได้สักพักแม็กก็แอบแยกตัวไปยังเรือแสดงเครื่องเพชรและเขาก็แอบเข้าไปในเรือนั้นซึ่งในระหว่างนั้นแม็กก็ยังพูดคุยผ่านวิทยุเหมือนปกติทำเหมือนกับว่าเขายังดำน้ำอยู่ด้วยกันในเวลาเดียวกันนั้นลูกน้องของเฮนรี่ก็เริ่มลงมือโดยเขาแอบเข้ามาในเรือและทำการตัดสายเคเบิลสีแดงตามที่แม็กบอกเพื่อที่จะตัดสัญญาณกล้องวงจรปิดก่อนที่จะเตรียมระเบิดเพื่อระเบิดประตูแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังเห็นภาพกล้องวงจรปิดอยู่ซึ่งนั่นก็เป็นอุบายของแม็กตั้งแต่แรกแล้วที่ใช้ลูกน้องของเฮนรี่เป็นเครื่องมือในการเบี่ยงเบนความสนใจ พอกัปตันเห็นว่ามีคนบุกรุกจึงรีบจับกุมเข้ามาสอบสวนทำให้แม็กทางสะดวกและสามารถขโมยเพชรมาอย่างง่ายดายซึ่งในระหว่างที่แม็กกำลังลงไปดำน้ำร่วมกับคนอื่นๆลอยก็เอาแต่เรียกหาแม็กว่าอยู่ที่ไหนโลล่าเห็นว่าแม็กเงียบไปนานก็รู้ทันทีว่าแม็กไปไหนไปทำอะไรและถ้าลอยยังเรียกหาแม็กไม่หยุดดูท่าจะไม่ดีแน่โลล่าก็เลยแอบดึงสายออกซิเจนโดยที่ไม่ให้ลอยรู้ตัวจนเขาดิ้นไปดิ้นมาหายใจไม่ออกสักพักแม็กก็กลับมาพอดีและช่วยใส่ออกซิเจนให้กับลอยได้ทันเวลาจากนั้นทั้ง4คนก็กลับขึ้นฝั่งไม่นานโซฟีก็ได้รับแจ้งว่าเพชรหายไปแล้วซึ่งทุกคนก็เชื่อว่านี่ต้องเป็นฝีมือของแม็กแน่นอนพอกลับมาบ้านโลล่าก็ไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าของแม็กเพราะเธอโกรธมากที่แม็กไม่รักษาสัญญาโลล่าก็เก็บกระเป๋าออกไปจากบ้านแต่ทันใดนั้นเฮนรี่ก็เข้ามาจับตัวโลล่าไว้พร้อมกับขู่ให้แม็กมอบเพชรให้กับเขาโลล่าไม่ยอมเธอดิ้นหลุดออกมาจากเฮนรี่แล้วก็วิ่งไปหยิบมีดขว้างใส่เฮนรี่ส่วนแม็กก็พยายามจะเข้าไปช่วยโลล่าทันใดนั้นเฮนรี่ก็ถูกลอยกับโซเฟียยิงม่องเท่งขาทีจากนั้นโลล่าก็เข้าไปกอดแม็กด้วยความดีใจที่ทั้งสองไม่ได้เป็นอะไรแล้วตำรวจก็เข้ามาเก็บศพและสอบปากคำทั้งสองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกน้องของเฮนรี่หรือไม่ซึ่งแม็กก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ลอยก็กระซิบบอกกับแม็กว่าเขาไม่เชื่อสักคำพูดที่แม็กพูดหลังจากเรื่องวุ่นๆจบลงโลล่าก็ไปจากแม็กอยู่ดีซึ่งแม็กก็เสียใจมากวันต่อมาแม็กก็ได้มีโอกาสไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินและเขาก็พบว่าโลล่าคือสิ่งเดียวที่มีค่าสำหรับเขามากกว่าเพชรเม็ดใดๆในโลกนี้ว่าแล้วแม็กจึงตามไปง้อขอโลล่าแต่งงานซึ่งโลล่าก็ยอมให้อภัยเพราะแหวนแต่งงานที่มาขอนั้นแม็กบอกว่าเป็นแหวนที่เขาซื้อเองเป็นครั้งแรกในเวลาต่อมาแม็กก็บังเอิญเจอลอยอีกครั้งและครั้งนี้ลอยก็มาอวดนาฬิกาเรือนใหม่ซึ่งแม็กก็แซวว่าเงินเดือนของนายคงไม่เหลือเก็บหลังจากซื้อนาฬิกานั้นลอยได้ฟังแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มพร้อมกับสั่งเครื่องดื่มสุดโปรดที่เขาชอบดื่มมาให้แม็กลองดื่มดูซึ่งแม็กก็พบว่าเครื่องดื่มนั้นไม่มีแอลกอฮอล์และแม็กก็เงียบไปคิดไตร่ตรองอยู่สักพักจึงนึกได้ว่าคืนที่ลอยเมาก็ดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้และแม็กก็พาลอยไปส่งที่โรงแรมนั่นหมายความว่าลอยแกล้งเมาแล้วก็แอบตามแม็กไปที่ริมหาดเพื่อที่จะดูว่าแม็กวางแผนจะซ่อนเพชรไว้ที่ไหนลอยหัวเราะชอบใจพร้อมกับชมว่าแม็กหาที่เก็บซ่อนเพชรได้เจ๋งมากๆใช่แล้วลอยได้ทำการหลอกแม็กแล้วซ้อนแผนของเขาซึ่งจริงๆแล้วลอยนั้นไม่ได้มาเพื่อจับแม็กแต่แท้จริงลอยมาเพื่อขโมยเพชรที่แม็กขโมยมาตั้งหากพอแม็กประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้เขาก็แอบเคืองลอยอยู่ไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเพราะอย่างน้อยเขายังมีโลล่าวันต่อมาลอยก็นั่งลีมูซีนไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเพื่อที่จะเอาเพชรไปขายแต่เขาก็โดนแม็กแก้แค้นโดยการแฮกระบบควบคุมรถและขังลอยไว้ในรถอีกครั้งซึ่งนั่นทำให้แม็กรู้สึกสะใจมากๆที่ได้เอาคืนลอยในที่สุดแม็กก็ได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกับโลล่าอย่างมีความสุขและแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ